คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Discover Latin America โดยกองลาตินอเมริกา กรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้กระทรวงการต่างประเทศค่ะ ออกอากาศสดทาง Facebook Live ที่แฟนเพจ Saranrom Radio และวันอังคารทางวิทยุสรานลม วิทยุการทูตเพื่อประชาชนค่ะ ที่คลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ วันนี้พบกับดิฉันนางสาวภัสสรหานกิติวัฒน์ค่ะ
และดิฉันนะคะ นางสาวพิชญาภาปัญญาศิริค่ะ เราสองคนเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลแอปพลิเคชัน Discover Latin America นะคะ แล้วก็วันนี้พวกเราก็มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ Discover Latin America ค่ะ โดยที่รายการเรานะคะ ก็จัดทำขึ้นเพราะว่าอยากจะนำพาท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะ ไปรู้จักกับประเทศในภูมิภาคลาตินอเมริกาและแคริบเบียนนะคะ ในแง่มุมที่หลากหลายยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนนี้นะคะพวกเราก็ยังมาพูดคุยกันอย่างสบายๆสไตล์ลาตินเนาะในหัวข้อเดิมแต่ว่าเปลี่ยนภูมิภาคเปลี่ยนเป็นประเทศไปนะคะ ก็คือหัวข้อชิมอาหารผสมผสานวัฒนธรรมที่ลาตินอเมริกาค่ะ โดยที่วันนี้นะคะ เราจะไปเริ่มกันที่ประเทศแรกนะคะ ซึ่งจะเป็นประเทศไหนเดี๋ยวน้องฟ้าจะพาไปพาพวกเราไปทัวร์กินกันค่ะ
ได้เลยค่ะ กลับมาทัวร์กินทิปกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ บินลัดฟ้าไปประเทศที่ใหญ่ที่สุดในลาตินอเมริกา ก็คือบราซิลนั่นเองนะคะ ถ้าพูดถึงบราซิลเนี่ย เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะคิดถึงกีฬาฟุตบอลแน่นอน ป่าอเมซอน อากาแฟนะคะ หรือนางแบบระดับโลกและเมืองสำคัญหนึ่งอย่างเอ่อริโอเดจาเนโรนั่นเองนะคะ แต่ว่าสิ่งที่หลายคนเนี่ยไม่ทราบมาก่อนนั่นคือวัฒนธรรมอาหารของบราซิล ที่มีความคล้ายคลึงกับไทยนั่นเองนะคะ ก็ต้องขอย้อนกลับไปนะ ขอเล่าย้อนกลับไปเลย ในสมัยพระนารายณ์มหาราชของราชอาณาจักรสมัยในยุคอยุธยานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นช่วงสมัยของนางทุกคนอาจจะคุ้นชื่อมาเรียกุโยมานะคะเดปินาหรือ ท้าวทองกีบมานั่นเองค่ะ ที่มีประเทศในยุโรปเช่นโปรตุเกสฮอลันดา และฝรั่งเศสนะคะช่วงนั้นเริ่มมีอิทธิพลเข้ามาในประเทศไทยนะคะและเป็นยุคที่ไทยเนี่ยเริ่มมีการส่งราชทูตไปเจริญความสัมพันธ์กับประเทศในยุโรปด้วยเช่นกันนะคะซึ่งท้าวทองกีบหมาเนี่ยได้สรรสร้างขนมมาจากขนมของโปรตุเกสซึ่งเอ่อช่วงนั้นก็คือจะใช้ไข่นะคะเป็นส่วนประกอบทำให้ออกมาเป็นของหวานที่มีสีเหลืองและสวยงามสีเหลืองทองและสวยงามนะคะมีลักษณะแตกต่างจากขนมไทยทั่วไปซึ่งสมัยนั้นเนี่ยก็จะเป็นเอ่อแป้งน้ำตาลและมะพร้าวเป็นหลักนะคะ ของหวานเหล่านี้เนี่ยต่อมาได้กลายเป็นของหวานของไทยซึ่งพวกเรารู้จักและคุ้นเคยกันดีนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยที่บราซิลเองก็เคยเป็นประเทศที่ถูกครอบครองโดยโปรตุเกสซึ่งทำให้อาหารโดยเฉพาะของหวานเนี่ยหลายอย่างที่เรารับประทานกันอยู่ทั่วไปในบราซิลที่รับอิทธิพลจากโปรตุเกสมีส่วนคล้ายคลึงกับไทยอย่างเช่น Ovos moles นะคะซึ่งส่วนประกอบก็คือไข่และก็น้ำตาลนะคะแล้วก็จะมีลักษณะคล้ายขนมทองหยอดนั่นเองค่ะรวมถึงขนม Fios de Ovos ซึ่งมีหน้าตาเป็นเส้นเหมือนกับฝอยทองของไทยนะคะแล้วก็ขนม เกียนจ้าเดกมบราอันนี้ถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะคะที่มีลักษณะเป็นเส้นบางๆนะคะประกอบจากแป้งคล้ายขนมบ้าบิ่นของไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าประเทศไทยและบราซิลเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ห่างกันข้ามทวีปโลกนะคะแต่ก็มีจุดที่เหมือนกันจากประวัติศาสตร์ที่มีความคล้ายคลึงกันคือการมีการเข้ามาของต่างประเทศจากประเทศยุโรปเช่นโปรตุเกสนี่นะคะก็เลยมีการสรรสร้างอาหารขนมนะคะที่มีความคล้ายคลึงกันนั่นเองค่ะอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะอาจจะไม่เกี่ยวกับ ลาตินอเมริกาโดยตรงแต่ว่าส่วนตัวเคยไปประเทศสเปนเนาะแล้ว ฟ้าเนี่ยก็ได้ไปแบบซูเปอร์มาร์เก็ตสิ่งที่ฟ้าเจอในซูเปอร์มาร์เก็ตคือฝอยทองค่ะทุกคน ซึ่งความจริงเนี่ยมันมีแบบเฮ้ย แล้วก็เอ้ยเหมือนเราประเทศเราเลยซึ่งความจริงแล้วประเทศเขาก็มีเพราะเรามีประวัติศาสตร์ที่ร่วมกันนั่นเองนะคะบางส่วนที่คล้ายกันนั่นเองอ่ะ จบแล้วกับประเทศบราซิลขอเป็นสั้นๆเล็กๆน้อยๆคราวนี้เราจะบินลัดฟ้าไปประเทศไหนกันอีกคะพี่ไหม
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะบินขึ้นมานะคะอย่างประเทศเม็กซิโกนะคะเม็กซิโกวันนี้นะคะก็เราจะพูดถึงของหวานที่อันนี้ก็เป็นที่นิยมไปทั่วโลกเลยเนาะก็คือช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าช็อกโกแลตเป็นของหวานจากยุโรป แต่ว่ารู้หรือไม่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยช็อกโกแลตคือน้ำสมุนไพรรสชาติขม จากเม็กซิโกที่ถูกนำไปแปลงสูตรในยุโรปแล้วก็ต่อยอดแปรรูปเป็นช็อกโกแลตแท่งที่เรากินกันทุกวันนี้นะคะ งั้นเนี่ยถ้าหากเราจะเรียกช็อกโกแลตว่าเป็นอาหารฟิวชั่นยุคแรกๆก็คงไม่ผิดนักนะคะ โดยที่ชนพื้นเมืองของเม็กซิโกเนี่ยเขาเริ่มใช้เมล็ดโกโก้ในการปรุงอาหารกันมานานกว่า สามพัน ปีแล้วนะคะโดยคนกลุ่มแรกที่ได้ลิ้มรสของโกโก้เนี่ยคือชาวพื้นเมืองที่ชื่อว่าชาวโอเมกนะคะซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกปัจจุบันเป็นบริเวณรัฐตาบาสโกนะคะ จากนั้นเนี่ยการผลิตแล้วก็บริโภคเมล็ดโกโก้ก็ได้แพร่ขยายมาอย่างภาคตะวันออกเฉียงใต้ของเม็กซิโกนะคะ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชาวมายา แล้วก็ แพร่ขยายไปจนถึงชาวอัซเทก ในภาคกลางของเม็กซิโกนะคะ แล้วก็พอประมาณห้าร้อยปีอ่ะห้าร้อยปีมามาแล้วเนี่ยชาวสเปนเขาก็เดินเรือมาถึงเม็กซิโกเนาะ ซึ่งการค้นพบโลกใหม่ที่นำโดยโคลัมบัสเนี่ยก็ทำให้พวกเขาได้รู้จักกับพืชผลทางการเกษตรแปลกๆที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนในในยุโรปนะคะ แล้วก็ได้ลิ้มรสอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่รสชาติแตกต่างจากที่เคยรู้จักอย่างสิ้นเชิง โดยหนึ่งในสิ่งที่เขาได้ลิ้มรสเนี่ยก็คือน้ำรสชาติขม ที่ทำมาจากเมล็ดโกโก้นะคะ ซึ่งชาวอัซเทกเนี่ยเขาเรียกเป็นภาษาพื้นเมืองว่าโชโกลัตนะคะ ซึ่งต่อมาเนี่ยชาวสเปนเขาก็นำไปถอดเสียงกลายเป็นช็อกโกลาเต้หรือว่าช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ นี่นะคะช็อกโกแลตแบบเม็กซิกัน กับช็อกโกแลตที่แบบที่เรากินกันทุกวันอย่างเงี้ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง มันเขากินเหมือนกันไหมต้องเอาไปทำยังไงบ้าง เดี๋ยวน้องน้องฟ้าจะเล่าให้ฟังค่ะ
ได้เลยค่ะพี่ไหมก็อย่างที่พี่ไหมเล่านะคะว่าสมัยก่อนเขาไม่ได้กินกันแบบเราเนอะเขาจะไปกินแบบน้ำรสขมอะไรอย่างนี้แต่ว่ามีกลิ่นหอมของช็อกโกแลตออกมา การบริโภคเครื่องดื่มที่ผลิตจากเมล็ดโกโก้ของชนพื้นเมืองของเม็กซิโกเนี่ยในอดีตมีความ แตกต่างมากจากนมช็อกโกแลตในปัจจุบันนะคะก็เมล็ดโกโก้เนี่ยที่ถูกคั่วจะถูกบด ถูกนำไปกวนเข้ากับเมล็ดละมุดเมล็ดข้าวโพดนะคะ จับกันเป็นก้อนจากนั้นก็เวลาจะบริโภคเนี่ยก็ ค่อยนำ เอาก้อนช็อกโกแลตอันเนี้ยไปละลายน้ำร้อนและปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำผึ้งดอกไม้สมุนไพรเครื่องเทศพริกหรือวานิลานะคะ ก็ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ข้าวโพดพริกวานิลาเนี่ยสังเกตได้เลยว่าเป็นพืชที่มีแหล่งกำเนิดในเม็กซิโกนั่นเองนะคะดูแล้วก็จะ ออกแนว ไม่ได้เหมือนปัจจุบันเลย <laughs> ก็จะมีพอเห็นว่าใส่ข้าวโพดสมุนไพรอาจจะคิดถึงยาจีนหรือเครื่องแกงสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแต่ปัจจุบันเนี่ยช็อกโกแลตร้อนที่นิยมดื่มกันในเม็กซิโกเนี่ยในปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนสูตรไปแล้วนะคะปรับเปลี่ยนสูตรอย่างมากมายอยู่จากการที่เล่าก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังมีบางองค์ประกอบที่เหมือนเดิมอย่างเช่นกระบวนการผลิตที่นำเมล็ดโกโก้นะคะเมล็ดโกโก้คั่วมาบดรวมกับส่วนประกอบอื่นๆเช่น แอลมอนด์อบเชยแป้งข้าวโพดนะคะอันนี้ยังคล้ายๆกับสูตรโบราณอยู่ ก่อนจะนำไปละลายในน้ำหรือนมร้อนแล้วใช้ไม้ที่มีหัวเป็นลูกตุ้มเนี่ยค่ะไปปั่นตีเพื่อให้เครื่องดื่มเนี่ยมีเนื้อเนียนซึ่งการปั่นตีเช่นนี้ทำให้เครื่องดื่มเนี่ยเกิดฟองฟูขึ้นมานะคะแล้วก็ อารมณ์คล้ายๆชาชักนะคะนอกจากจะเป็นเครื่องดื่มแล้วช็อกโกแลตยังใช้เป็นเครื่องปรุงอาหารคาวด้วยเช่นกันนะคะเช่นอันนี้ทุกคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนะคะโมเล่นั่นเอง ซึ่งมีรสชาติคล้ายแกงมัสมั่นไก่ของไทยนะคะหรือน้ำจิ้ม เอ่อซาลซ่าชนิดต่างๆก็จะ มีความคล้ายคลึงดูคล้ายคลึงกับน้ำพริกเผา โดยในเม็กซิโกเนี่ยจะสามารถหาซื้อเครื่องแกงโมเล่ได้ในแบบเดียวกันกับที่คนไทยซื้อเครื่องแกงที่ร้านน้ำพริกเลยนะคะ อ่ะและนอกจากนี้เนี่ย ประวัติศาสตร์ของช็อกโกแลตเนี่ยความจริงแล้วมันมีเกี่ยวข้องกับความเชื่อด้วยใช่ไหมคะพี่ไหม
ใช่ค่ะ <clears throat> เพราะว่าตามตามตำนานที่เล่าขานกันมาเนี่ย เขาบอกว่าช็อกโกแลตนี่เป็นแบบว่าเครื่องดื่มของพระเจ้าเลยนะคะ ที่มีตำนานของชาวของชาวอัซเทกบอกว่า เอ่อ พญามังกรของชาวชาวอัซเทกเนี่ยตามความเชื่อเขาเนี่ยพญามังกรที่ชื่อเกตซานกรนะคะ เขาได้แอบนำเมล็ดโกโก้จากบนสวรรค์ลงมาปลูกบนโลกมนุษย์ที่เมืองตูล่านะคะ เพื่อให้ชาวโตนเต็กได้บริโภคนะคะ โดยที่พญามังกร เกตซานกรเนี่ยขอให้เทพเจ้าแห่งฝนนะคะ ช่วยบันดาลฝนลงมาให้ความชุ่มชื้นแก่ต้นโกโก้ด้วยนะคะ ก็ด้วยด้วยความเชื่อที่เล่าต่อกันมาเนี่ยก็ทำให้ช็อกโกแลตถือเป็นเครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์ของชาวเมโสอเมริกา หรือว่าชาวอเมริกากลางในยุคโบราณนะคะ ซึ่งก็จะสงวนไว้สำหรับเอ่อเหล่านักรบหรือว่าชนชั้นสูง หรือว่าเอาไว้สำหรับบริโภคในงานฉลอง หรือว่างานประเพณีที่สำคัญเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมล็ดโกโก้เนี่ยยังเป็นของมีค่าที่ชาวอัซเทกเคยใช้เป็นสกุลเงินเพื่อซื้อขายสินค้าระหว่างกันด้วยนะคะ โดยที่ความเชื่อของชนพื้นเมืองอันนี้เนี่ยเขาได้ถูก จารึกไว้ในตำราวิทยาศาสตร์ศตวรรษที่ สิบแปด นะคะ เมื่อนายคาร์ล ลินเนสนะคะ บิดาแห่งอนุกรมวิธานนะคะ คนที่เป็นผู้จัดระบบการตั้งชื่อพืชสัตว์ต่างๆ ได้กำหนดชื่อต้นต้นโกโก้เนี่ยว่า เตีโอโบรมากาเกานะคะ โดยคำว่าเตีโอโบรมาเนี่ยมาจากภาษากรีกที่แปลว่าอาหารของพระเจ้านั่นเองค่ะ ก็ทีนี้ก็อยากรู้ว่าตอนที่ ชาวยุโรปชาวสเปนเนี่ยมาค้นพบ อเมริกาแล้วก็นำช็อกโกแลตกลับไปกินเป็นครั้งแรกเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างกับกับเมล็ดโกโก้ในตอนนั้นที่ยังไม่ได้เป็นแบบ ที่ยังไม่ได้เป็นช็อกโกแลตแท่งหวานหอมแบบทุกวันนี้นะคะ
อืมได้เลยค่ะ ก็ต้องขอเล่าเท้าความไปถึงเอ่อความเชื่อความผูกพันของชาวเกี่ยวกับช็อกโกแลตของชาวอาร์เทกหนึ่งนะคะตามความเชื่อของชาวอาซเทกเนี่ย เขาเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยพระเจ้าจะเดินทางมาในมนุษย์โลกนะคะ ซึ่งในศาสนาของชาวเมโสอเมริกานั้นน่ะ พระเจ้าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่มีเมตตาที่จะช่วยเหลือตลอดไปสามารถที่จะลงโทษเราก็ได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ย มนุษย์จึงต้องเอาใจพระเจ้าไม่ทำให้เขาโกรธเคืองแล้วก็หากจำเป็นก็ต้องต่อสู้กับพระเจ้าด้วยนะคะแล้วจนอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้าชาวสเปนนำโดยนายเอร์นัน กอร์เตสเนี่ยนะคะเดินทางมาถึงเม็กซิโกพร้อมกับสัตว์ขนาดใหญ่ ที่ชาวอาซเทกไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นก็คือม้าเองพวกเขาก็เลยรู้สึกว่าเนี่ย ชาวสเปนกลุ่มเนี่ยที่เข้ามาความจริงแล้วคือเทพเจ้าในตำนานนั่นเอง ซึ่งจักรพรรดิเอ่อ ม็อกเตซูมาเนี่ยจึงได้จัดเลี้ยงด้วยเครื่องดื่มช็อกโกแลต นั่นเอง และนี่คือเป็นครั้งแรกที่ชาวยุโรปได้ลิ้มลองรสชาติของช็อกโกแลตนะคะ แต่ความจริงแล้ว หลายคนอาจจะรู้จักแน่นอนคริสโตเฟอร์โคลัมบัสอาจจะสงสัยว่า เอ้า แล้วคริสโตเฟอร์โคลัมบัสมาแล้วเขาไม่ได้เจอช็อกโกแลตหรอ เขาเจอโกโก้มาก่อนนะคะ แล้วก็เคยนำของสิ่งนี้กลับไปที่ยุโรปแล้ว แต่ว่าในครั้งนั้นเนี่ยไม่รับความสนใจสักเท่าไหร่ ต่างจากตอนที่เอร์นันโกเตสมาเนี่ยได้นำโกโก้เขานำโกโก้กลับไปและนำเสนอในรูปแบบของเครื่องดื่มช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปให้มีรสหวาน ซึ่งก็คือได้รับเสียงตอบรับแบบดีมาก อย่างจากราชวงศ์สเปนในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด เครื่องดื่มเนี้ยก็เลยถูกเผยแพร่ไปยังฝรั่งเศสจากการแต่งงานระหว่างพระธิดาของพระเจ้าฟิลิปที่สามแห่งสเปนกับพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสามแห่งฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ และระหว่างทางพระธิดาของพระเจ้าฟิลิปที่สี่กับพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่เนี่ยทำในทำให้ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ค่ะ ความนิยมช็อกโกแลตขยายทั่ว ไปทั่วยุโรปเลย และกลายเป็นคู่แข่งของชากับกาแฟในทันทีเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีการปรับสูตรช็อกโกแลตเพิ่มเติมโดยการมาชงกับนมแทนน้ำเปล่าทำให้ทานง่ายยิ่งขึ้น หอมหวาน แล้วก็ เป็นที่นิยมมากขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้ตอนนี้เราก็มันมันเกิดจากการเข้ามาในเข้ามาเป็นที่นิยมในของราชวงศ์ใช่ไหมคะ และปัจจุบันก็กลายเป็นว่าสู่ท้องตลาดแล้ว มันมีที่มาที่ไปอย่างไงคะเนี่ย
ค่ะก็แม้ว่าสมัยนั้นนะคะช็อกโกแลตจะได้ครับจะได้รับความนิยมในในราชสำนักของยุโรปนะคะ แต่ว่าด้วยต้นทุนแล้วก็ราคาที่สูงเนี่ย ก็ยังทำให้คนส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงเครื่องดื่มประเภทนี้ได้นะคะ ยังอยู่ในแค่ ในในในราชสำนักของยุโรปนะคะ แล้วถ้ามีชาวดัชคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าแวนฮูเทนนะคะ เขาได้คิดค้นเครื่องผลิตช็อกโกแลตผงที่ช่วยลดต้นทุนการผลิตทำให้ช็อกโกแลตเนี่ยราคาถูกลง แล้วก็คนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นคนในรั้วในวังก็สามารถดื่มช็อกโกแลตได้เช่นกันนะคะ อันนี้เนี่ยเมื่อต้นทุนช็อกโกแลตถูกลงเนี่ยเขาก็เริ่มมีการนำไปแปรรูปให้เป็นสินค้าประเภทอื่นบ้างที่ที่นอกเหนือจากเครื่องดื่มนะคะ ก็ทั้งช็อกโกแลตแท่งช็อกโกแลตก้อน หรือว่านำไปเป็นส่วนผสมในของหวานอย่างพวกเค้กคุกกี้หรือบราวนี่อย่างที่เราทำกันในปัจจุบันนะคะ ก็ใครจะไปนึกนะว่าช็อกโกแลตที่เรากินกันทุกวันนี้เนี่ย จะเป็นผลผลิต ของโลกาภิวัตน์นะคะ ในยุคที่การเดินทางข้ามทวีปเนี่ยยังต้องอาศัยเรือ แล้วก็ที่อเมริกาเนี่ยยังเป็นโลกใหม่ที่เพิ่งถูกค้นพบอยู่เลยนะคะ ก็จากอดีตในวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ โกโก้ก็ได้เปลี่ยนสถานะจากอาหารของพระเจ้า แล้วก็สกุลเงินในเมโสอเมริกาโบราณนะคะ มาสู่เครื่องดื่มของชนชั้นสูงในยุโรป แล้วก็จนตอนนี้นะคะที่มาเป็นของหวานชนิดโปรดที่ทุกคนทั่วโลกก็ต่างต่างก็ชอบรับประทานนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ถัดจากเม็กซิโกเดี๋ยวเราจะไปปิดท้ายกันที่ประเทศถัดไปนะคะ เป็นประเทศอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวน้องฟ้าจะพาไปเที่ยวกันค่ะ
ได้เลยค่ะ แล้วก็บินมาสองประเทศเนาะวันนี้ก็ไปอีกสักประเทศหนึ่งละกัน ประเทศกัวเตมาลานั่นเองค่ะกัวเตมาลาเนี่ยเป็นประเทศที่อุดมไปด้วยความหลากหลายทางธรรมชาติ มีภูมิภาคเออมีภูมิอากาศจุลภาคค่ะ สภาพอากาศเฉพาะพื้นที่เนี่ยมากกว่า สามร้อยหกสิบ แห่ง และพื้นดินอันอุดมสมบูรณ์ที่ซึ่งใครก็ตามเนี่ยสามารถชมความงามของพืชพันธุ์และสัตว์นานาชนิดได้นะคะ ความสมบูรณ์ทางธรรมชาติดังกล่าวเนี่ยได้ทำให้ดินแดนแห่งนี้อุดมไปด้วยวัตถุดิบที่หลากหลายสำหรับการปรุงอาหารนั่นเองค่ะ สามารถนำไปรังสรรค์การผสมผสานของอาหารชนพื้นเมืองมายามายานะคะ และอาหารสเปนเข้าด้วยกันกัวเตมาลาจึงกลายเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการท่องเที่ยวเชิงอาหารในเวลาต่อมานั่นเองนะคะ วัฒนธรรมการปรุงอาหารของกัวเตมาลาเนี่ยมีความเก่าแก่มากถึง สองพัน ปี การปรุงอาหารเป็นทั้งศาสตร์และก็ศิลป์ที่รับการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ มีการนำเสนอรสชาติกลิ่นสีและเนื้อสัมผัสที่หลากหลายในอาหารจานเดียว จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกเลยค่ะที่อุปนิสัยการปรุงอาหารและรับประทานอาหารในชีวิตประจำวันของ คนที่นี่นะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งของมรดกธรรมชาติ และวัฒนธรรมอันล้ำค่าของกัวเตมาลานะคะที่แสดงให้เห็นถึงการคงอยู่ของวัฒนธรรมมายาในประเทศนั่นเองค่ะ วัฒนธรรมอาหารของกัวเตมาลาเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตของชาวกัวเตมาลานะคะ มีการปรุงอาหารจานพิเศษเพื่อรำลึกถึงหรือเฉลิมฉลองในเทศกาลและวันสำคัญหลากหลายโอกาสนะคะ เช่น เฟียมเบรเนื่องในโอกาสวันออลเซนกากิกนะคะ เครื่องดื่มโกโก้ในงานพิธีสำคัญ ตอเรฮัส และเครื่องดื่ม ชินชิวีร์ ตลอดสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์หรือข้าวโพดย่าง แล้วก็เครื่องดื่ม มอโต้ข้าวโพดนะคะ หรืออะโตลเดอะโลเตนั่นเองนะคะ ระหว่างช่วงวันหยุดทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ย ล้วนเป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนเท่านั้น เพราะว่ามีอีกสิ่งสำคัญที่กล่าวถึงไม่ได้ที่ไม่กล่าวถึงไม่ได้เลยคืออุปกรณ์เครื่องครัว และของใช้ในครัวนะคะ ในยุคก่อนฮิสแปนิกนั่นเองไม่ว่าจะเป็นครกหินเหยือกหม้อดินภาชนะดินเผานะคะ ชาวกัวเตมาลาเนี่ยยังคงใช้อุปกรณ์เหล่านี้เตรียมอาหารส่วนใหญ่ในนานาภูมิภาคอยู่นะคะ นอกจากนี้เหล้ารัมของกัวเตมาลา ยังเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลของ National Association of Manufacturers of Alcohol and Liquor ด้วยนะคะ และยังมีกาแฟคุณภาพระดับโลกอีกด้วยคือหลากหลายมาก ครบรสทั้งภาชนะหรือว่าการปรุงอาหารหรือตัวอาหารเองที่มีการผสมผสานวัฒนธรรมของชาวมายาเข้ากับชาวสเปนนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีเมนู อีกเมนูหนึ่ง จะบอกอีกเมนูก็ไม่ได้ก็ไม่ถูกทีเดียวต้องบอกอีกหลายเมนู นะคะที่มาจากข้าวโพด ใช่ไหมคะพี่ใหม่
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่น้องฟ้าเล่าไปนะคะ ข้าวโพดก็เป็น เหมือนกับเป็น เป็นส่วนผสมแบบวัตถุดิบหลักเนาะในการทำอาหารของเขานะคะ ซึ่งก็มีความสำคัญมากนะคะ โดยที่ชาวกัวเตมาลาเนี่ยก็ มีหลากหลายเมนูเลยที่เขาทำขึ้นมาจากข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดเป็น ส่วนหนึ่งของการ สร้างสรรค์การยังชีพแล้วก็การดำรงอยู่นะคะ ของมนุษย์ในโลกทัศน์ของชาวพื้นเมืองคือชาวมายาด้วย ก็ยังถือเป็นหนึ่งในเสาหลักของศาสนามายาด้วยนะคะ โดยที่ผู้ผู้คนที่เนี่ยก็จะนำข้าวโพดมาประกอบอาหารที่เป็นอาหารหลักมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้ง ตอร์ติยัส ตามาเลส หรือว่าชูชิโตสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเรา ไปที่ไปที่กัวเตมาลานะคะ ก็จะแบ่ง ออกเป็นเจ็ดภูมิภาคการท่องเที่ยวนะคะ โดยที่เขาก็มีคนแนะนำว่านะคะ ถ้าเกิดจะเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารแล้วก็การปรุงอาหารของกัวเตมาลาเนี่ย ก็ให้ลองแบ่ง แบ่งกัวเตมาลาเป็นเจ็ดภูมิภาคการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ทัวร์กิน เอ่อในแต่ละภูมิภาคซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ เช่นมีทัวร์ดื่มชาในอัลตาเบราปัสนะคะ ทัวร์เหล้ารัมในเขตเกซานเตนังโกนะคะ หรือว่าจะมีทัวร์อะโวคาโด ทัวร์กาแฟ ทัวร์แมคคาเดเมีย แล้วก็ทัวร์ช็อกโกแลตในอันติกัวกัวเตมาลานะคะ หรือว่าจะมีหรือว่าจะไปทัวร์ชิมอาหารประจำภูมิภาค ในบริเวณที่เรียกว่าเชล่าก็ได้นะคะ ก็เป็นวิธีที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าแต่ละภูมิภาคก็มีอาหารแล้วก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็เรียกได้ว่าหลากหลายจริงๆเรียกได้ว่าสำหรับสายทัวร์กินอย่างแท้จริงแบ่งเป็นเจ็ดภูมิภาคกันเลยทีเดียวนะคะก็คือ ไปที่ไหนก็ได้เลยแหละ ก็จะได้ลิ้มลองรสชาติที่ มีเอกลักษณ์แล้วก็การผสมผสานของเขาด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้เราขออนุญาตพาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงภาษาสเปนเช่นเคยค่ะสำหรับช่วงสอนภาษาสเปนในวันนี้นะคะเราก็ ทัวร์อาหารมาเยอะเนอะแล้วก็ต้องแบบรู้วิธีการเออฉันอยากกินอันนี้ฉันอยากได้อันนี้นะคะก็จะสอนคำว่า เป็นแบบ basic basic เลยนะคะ puedo tener อีกครั้งนึงนะคะ puedo tener ได้แปลว่าฉัน can I have นะคะอย่างเช่นเอ่ออยากกิน อะไรดีนะ tortillas ไหมอ่ะ tortillas ก่อนละกัน basic puedo tener tortillas อย่าลืม add คำว่า por favor นะคะที่แปลว่า please นั่นเอง เอ่อ puedo tener puedo tener tacos o tamales por favor นะคะอ่ะมีอีกคำหนึ่ง สามารถพูดว่า quiero ก็ได้เหมือนกันนะคะ I want quiero ก็ได้เหมือนกัน Quiero una una tortilla quiero churros quiero chuchitos por favor หรือความจริงแล้วเราสามารถพูดชื่ออาหารไปเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ tortilla เอ่ออย่างเช่น อย่างเช่นคำว่า tacos de pollo por favor ตาโก้ไก่ taco de pollo por favor อย่างนี้ก็ได้เลยเหมือนกันชื่ออาหารและตามด้วยคำว่า por favor นั่นเองนะคะ ก็สำหรับช่วงภาษาสเปนวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมและกิจกรรมของกองลาตินอเมริกา กรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้นะคะ ทางสื่อโซเชียลของกรมนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter เพียง search คำว่า ASPA Watch ค่ะ ASPA Watch นั่นเองค่ะ รวมถึงแอปพลิเคชันและ Facebook Fanpage ของ Discover Latin America ค่ะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ เป็นแอปแอปพลิเคชันภาษาไทยค่ะ ซึ่งไม่ยากที่จะเข้าใจค่ะ
ก็รายของเรานะคะ รายการ Discover Latin America นะคะ ก็จะมีขึ้นทุกอาทิตย์นะคะ ทุกวันอังคาร เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้มาร่วมเปิดโลกลาตินอเมริกาและแคริบเบียนกับเรา ผ่านแง่มุมที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ได้มารู้จักกับความสัมพันธ์ไทยลาตินอเมริกานะคะ ในมิติที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันทั้งทางวิทยุแล้วก็ทาง Facebook Live เลยนะคะ ก็พบกันได้ใหม่กับพวกเรานะคะ รายการ Discover Latin America ได้ในสัปดาห์หน้าที่เก่าเวลาเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ปีนี้คงเป็นปีที่หนักมากสำหรับพี่ๆน้องๆใช่ไหมครับ โดยเฉพาะการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ที่อาจทำให้น้ำหนักของบางคนเพิ่มขึ้นจนน่าตกใจ แต่ถึงจะอยู่บ้านหรือ work from home กระทรวงการต่างประเทศก็ยังอยู่ข้างๆเราเสมอ และไม่ว่าคนไทยที่ไหนในโลกจะประสบปัญหาใดๆในต่างประเทศ เช่น เจ็บป่วย แรงงานถูกหลอก ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ หนังสือเดินทางหาย หมดอายุ รวมถึงได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็สามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือ หรือคำแนะนำจากกระทรวงการต่างประเทศ ผ่านช่องทางต่างๆ มากมาย ช่องทางติดต่อกระทรวงการต่างประเทศ Facebook เว็บไซต์ ไลน์ Twitter Instagram และแอปพลิเคชัน Thai Consular หรือจะโทรหาสายด่วนสถานเอกอัครราชทูต และสถานกงสุลใหญ่ก็ได้นะครับ การทูตเพื่อประชาชนทุกแห่งหนเราดูแล